สวัสดีครับ วันนี้ Family Campground นะครับ จะพาไปกางเต็นท์กันที่ลานกางเต็นท์ที่ชื่อว่าละลานตาแคมป์แอนด์คาเฟ่นะครับผมอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราแวะพักกินกาแฟกันก่อนนะครับ ร้านกาแฟที่ผมพักอยู่ตอนนี้คือชื่อว่า Montreux Cafe and Farm นะครับ เป็นร้านกาแฟสไตล์ฟาร์มพื้นที่กว้างขวางเลยหลายไร่เลยนะครับ แล้วก็มีส่วนของที่เป็นท้องนา มีเอ่อมียุ้งฉาง มีกิจกรรมอื่นๆ ให้เด็กๆเล่นวาดภาพระบายสี มีพายเรือ มีต้นข้าว น่าสนใจ น่าแวะนะครับ มอนเทรคคาเฟ่ตั้งอยู่ที่คลอง สิบห้า นะครับผมถนนรังสิตนครนายกคลอง สิบห้า เราต้องยูเทิร์นคลอง สิบห้า นะครับ เลยคลอง สิบห้า ไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะครับเลี้ยวซ้ายข้ามคลองแล้วก็วิ่งตาม จี พี เอส เนี่ยง่ายสุดนะครับ ก็คือวิ่งตาม จี พี เอส ของทาง มอนทริคคาเฟ่ละกันยังไงลองแวะเข้ามาดู เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานละลานตากันครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราเดินทางมาถึงที่ลาลันตาคาเฟ่แอนด์แคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ set up กางเต็นท์กันเรียบร้อย แล้วก็เพิ่งจะมีเวลา <laughs> มานั่งดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับของลานก็ที่ตั้งก่อนเลยนะครับละลานตาแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่เนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผมง่ายที่สุดก็คือ เข้าเพจของละลานตาแล้วก็ Google Map นั่นแหละนะครับวิ่ง จี พี เอส ตรงนะครับไม่หลงง่ายมากเลยนะครับก็ถ้าการเดินทางคร่าวๆก็ผมก็จะวิ่งจากเส้นทางกรุงเทพรังสิตนครนายกแล้วก็มาตัดเข้าเส้นองครักษ์แล้วก็เลี้ยวที่แยกที่จะเข้าอำเภอบ้านนานั่นแหละพอมาถึงอำเภอบ้านนาเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเจอแยกสามแยกแก่งคอยแล้วก็วิ่งมุ่งหน้าแก่งคอยนะครับแล้วก็วิ่งมาอีกสักประมาณสิบเจ็ดกิโลก็จะเจอสามแยกตำบลชะอมนะครับวิ่งเข้ามาเนี่ยสองข้างทางมันจะเป็นร้านขายต้นไม้นะครับไม้ล้อมต้นไม้พันไม้เยอะแยะเลยนะนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาถึงละลานตาโอเคพอมาถึงแล้วนะครับจอดอ่าถึงแล้วเนี่ยก็ติดต่อที่จุดลงทะเบียนก่อนนะครับแจ้งชื่อที่นี่รับแต่จองเท่านั้นนะครับถ้าไม่จองโดยเฉพาะศุกร์เสาร์เนาะโดยเฉพาะศุกร์เสาร์เนี่ยต้องจองไม่จองลานเต็มนะครับอย่า walk in เข้ามานะครับไม่ได้กางแน่นอนมาถึงแล้วก็มาลงทะเบียนชำระเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะทางลานก็จะแจก wristband แบบนี้นะครับแล้วลานตาต้องใส่ wristband ทุกคนนะครับผมเสร็จแล้วก็เดินจะมีเจ้าหน้าที่พาเดินเข้ามาดูลานดูว่าจะกางตรงไหนอะไรยังไงในกรณีที่ลานโล่งๆนะครับพอเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการจองกับทางเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็ออกไปขนสัมภาระนะครับเจ้าหน้าที่ถ้า นักท่องเที่ยวไม่เยอะถ้าคนใช้บริการไม่เยอะเนาะเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็จะช่วยขนของด้วยนะครับก็มีรถเข็นให้บริการนะครับ ใครไม่มีรถเข็นก็ ไม่เป็นไรนะครับคนมาถึงพื้นที่เลยแล้วก็ลงกางเต็นท์เสร็จปุ๊บแล้วก็เอารถเข็นไปคืนนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่นะครับห้องน้ำก่อนเลยอันดับหนึ่งห้องน้ำดีมากๆบอกเลยว่าดีมากๆห้าดาว หกดาวเจ็ดดาวแปดดาว <laughs> ดีนะครับแล้วก็ให้เปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้านะครับมีห้องอาบน้ำที่เป็นโซนแบบ outdoor ด้วยนะครับผมห้องน้ำห้องชักโครกอะไรอย่างดีเลยอ่างล้างมืออ่างล้างหน้า จุดล้างจานนี่ดีมากๆมากๆเลยด้วยสะอาดสะอ้านสุดๆนะครับมีกิจกรรมสำหรับเด็กนะครับที่นี่จะมี playground นะครับมีมีโซนของเล่นเด็กสไลเดอร์ม้าหมุนอะไรเงี้ยของเด็กเล็กนะครับก็ไปเล่นวิ่งเล่นใช้บริการได้สนุกสนานกันไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหน้าน้ำนะครับถ้าเป็นหน้าน้ำหน้าฝนอะไรเงี้ยหลังฝนเนี่ยมีน้ำติดริมน้ำนะครับสามารถเล่นน้ำได้ลงไปเล่นน้ำได้เลยแต่ช่วงนี้ไม่มีน้ำก็เอาแค่บรรยากาศนี่ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าๆเนี่ยผมว่าเริ่มอากาศเริ่มเริ่มเริ่มดีแล้วเริ่มเย็นแล้วนะครับคิดว่าตอนคืนนี้อากาศดีแน่นอนนะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟมีมีมีไฟฟ้าให้ใช้นะครับนำปลั๊กพ่วงมาตรฐานขนาดสิบเมตรขึ้นไปมาต่อจำไฟได้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลมได้นะครับที่นี่มี มีอุปกรณ์เต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็ที่นี่มีให้เช่าแล้วก็มีแอร์เคลื่อนที่ให้เช่าด้วยนะนะครับผม แล้วก็ในส่วนของลานลักษณะลานที่นี่เนี่ยพื้นที่เนี่ยเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นป่าไผ่เดิมนะครับเป็นป่าไผ่ต้นไม้เยอะรับรอง
ป๊าป๊าทำอะไรอยู่คะ
ลานกางเต็นท์อยู่ค่ะนะคะ ก็ร่มรื่นนะครับต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะร่มรื่นนะครับไม่ร้อนกลางวันเนี่ยผมว่ามีจุดร่มให้ให้ร่มเยอะแยะเลยนะครับไม่ร้อนเป็นลานที่ต้นไม้ต้นไผ่อ่ะมันเป็นต้นต้นไผ่เยอะนะครับผมเขาจะมีเปิดเพลงเบาๆคลอทั่วพื้นที่ลานเลยนะครับเขาจะมีลำโพงอยู่ผมยังไม่เห็นว่าลำโพงอยู่ตรงไหนนะแต่มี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 ลำโพงนะครับเขาจะเปิดเพลงเบาๆให้นะครับที่นี่มีก็คือมีส่วนของคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับใครที่ไม่ได้มาใช้บริการกางเต็นท์เนี่ยก็สามารถแวะเข้ามานั่งกินกาแฟชิลอะไรได้นะครับแล้วก็มีโซนที่เป็นด้านหลังของเต็นท์ผมนู่นนะบรรยากาศน่ารักน่ารักสำหรับสายถ่ายรูปนะครับคนที่ชอบมากินกาแฟนั่งชิลอย่างเงี้ยก็มาใช้บริการแล้วก็กลับได้นะครับผมไม่ได้กางเต็นท์ก็มาเข้ามา ใช้บริการในส่วนนั้นได้แล้วก็มีรถบ้านด้วยนะครับรถบ้านนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบรถบ้านให้คนเข้ามาเข้าเข้าพักอะเหมือนเหมือนห้องพักอะแต่ลักษณะเป็นรถนะครับแล้วก็มีช่องให้สำหรับพวกอ่าพวกรถบ้านอะหรือพวก car camp หรือพวก rooftop เต็นท์เต็นท์หลังคาอะไรพวกนี้นะครับเข้ามาจอดเทียบท่าช่องแล้วก็ จัดสรรเป็นพื้นที่ลานกางเต็นท์ให้นะครับสำหรับพวกรถบ้านค่าบริการที่นี่นะครับในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคิดค่าบริการเนี่ยอยู่ที่คนละนะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อคืนนะครับในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็สามร้อยห้าสิบ บาทราคานี้เนี่ยคือมีอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ให้นะครับผมอาหารเช้าก็เลือกกินได้เลยตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีการฉายหนังกลางแปลงด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าหนังกลางแปลงของเขาเป็นอะไรยังไงนะครับก็แปลกใหม่ดีสำหรับลานกางเต็นท์ นะครับแล้วก็ศุกร์เสาร์จะมีดนตรี folk song เล่นด้วยนะครับก็ให้บรรยากาศสำหรับชาวแคมป์ที่มาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหลังสี่ทุ่มก็ งดใช้เสียงทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นมารยาททั่วไปอยู่แล้วทุกๆลานนะครับแล้วก็เรื่องการประกอบอาหารสามารถประกอบอาหารได้นะครับสำหรับชาวแคมป์สายแคมป์เรารู้กันอยู่แล้วเรามีอุปกรณ์เตาอะไรพวกนี้ประกอบอาหารกันอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของเตาถ่านห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้าก็เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ลานหญ้ายังไงเดี๋ยวขอตัวไปทำอาหารเย็นกันก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเก็บบรรยากาศรอบๆลานกันก่อนโอเคครับ
แล้วบดละเอียดไปไม่หวาน
เอาหนูเอาบอก
ปรุงผักปรุงสีไม่มีปรุงพร้อมเพย์เข้าอันนี้ตลอด พร้อมเพย์มันเบอร์มือถือเป็นบัญชี
หรือคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศเช้านี้นะครับที่ ลานกางเต็นท์ละลานตาอากาศดีมากๆเลยนะครับผมอากาศหนาวมากนี่ผมมานี่คือช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์คิดว่าน่าจะเป็นหนาวสุดท้ายของปีนี้แล้วล่ะนะครับก็เดี๋ยวกินกาแฟก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของลานนะครับไปดูห้องน้ำไปดูลานกางเต็นท์ไปดูสนามเด็กเล่นไปดูในส่วนของคาเฟ่ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูบรรยากาศรอบๆของลานนะครับแล้วก็มากินอาหารเช้าก่อนอาหารเช้าที่นี่ก็อย่างที่บอกไว้นะครับเป็นลักษณะเป็นบุฟเฟ่ต์ ก็เหมือนโรงแรมทั่วไปมีแฮมไข่ดาวสลัดข้าวต้มนะครับผม
แต่มีแอปนี่ไม่ได้ไป
อร่อยเป็นอร่อย
ลูกน้องเยอะเขาก็ช่วยทำแล้วเขาวิเคราะห์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ อืม
ใช่แหละ
ถ้าไม่ไหวจริงๆ
เขาไม่รู้ส่วนตัวเขาไง
อืม มันก็แย่กับสุขภาพด้วยไง อะไรด้วย
บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของรถบ้านนะครับพื้นที่ก็จะทำเป็นล็อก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 ไว้นะครับมีจุดจ้ำไฟ นะครับผมด้านหลังก็ด้านหลังนั้นก็จะเป็นติดเป็นลำธารเหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นจุดจ้ำไฟสำหรับรถบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับรถบ้านอันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นของทางนี้นะครับให้ให้ให้เช่านะครับก็เหมือนเปิดห้องพักอ่ะนะครับอารมณ์เหมือนคงเปิดห้องพักนะครับมีสองโซนนะครับมีโซนนี้โซนนี้มีสองคันที่เห็นณตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นล็อกสำหรับรถบ้านแล้วก็โซนด้านบนนู้นนะครับไกลๆอยู่อีก สี่ห้าคันได้นะครับผม นะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ เราเข้ามาถึงเราก็จะเจอโซนนี้เป็นโซนแรกก่อนเลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นโชว์รูมนะครับเหมือนลักษณะเป็นโชว์รูมก็คือมีอุปกรณ์ทั้งจำหน่ายและให้เช่านะครับของทางละลานตานะครับผมที่เห็นก็จะมีทั้งกระติกน้ำมีแอร์มีไฟนะครับไฟ แอล อี ดี มีกระป๋องแก๊สมีทั้งแก๊สกระป๋องซาลาเปาแล้วก็กระป๋องยาวนะครับผมแก้วอุปกรณ์แคมป์ต่างๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับเรามาถึงก็ต้องมาลงทะเบียนที่จุดนี้กันก่อนนะครับชำระเงินเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะเข้าไปเลือกพื้นที่ลานกางเต็นท์นะครับแล้วก็ออกมาขนของจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือนะครับ ครับก็หลังจากที่เราติดต่อที่จุดลงทะเบียนนะครับทำการชำระเงินเรียบร้อยก็เข้ามาที่บริเวณลานนะครับลักษณะลานที่นี่นะครับก็จะทำเป็นทางเดินกรวดด้วยด้วยด้วยหินกรวดนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายและด้านขวาก็จะเป็นพื้นที่บริเวณลานกางเต็นท์ อย่างนี้ซ้ายมาเข้ามาถึงเลยซ้ายมือนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์นะครับผมเป็นโซน เอ หนึ่ง และ เอ สอง นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นโซน A ด้านขวาก็จะเป็นโซน B นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ด้านขวานะครับผมลานด้านขวา ลักษณะเป็นป่าไผ่นะครับเป็นเป็นต้นกอไผ่เป็นจุดๆๆๆร่มรื่นมากๆนะครับผมตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าไปแล้วยังร่ม ยังร่มอยู่เลยนะครับพื้นที่ร่มเยอะมาก สามารถนั่งชิวอันนี้หลังโซน บี สอง นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกับสิ่งล้างจานกันไปเดินดูบริเวณลานรอบๆดูก่อน ข้อดีของที่นี่คือผมว่าคือร่มนะครับร่มร่มรื่นเลยต้นไม้เยอะ นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ยังเป็นโซน A อยู่นะครับ แล้วก็นี่ฝั่งขวาก็จะเป็นโซน B นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเราที่เมื่อคืนนี้ อยู่ที่ลานด้วยกันนะครับพอมาถึงระหว่างโซน เอ สาม กับโซน เอ สี่ ด้านซ้ายนะครับจะมีศาลาไม้อยู่หนึ่งจุดนะครับก็มาใช้บริการนั่งเล่นนอนเล่นทำกิจกรรมอะไรได้ระหว่างวันนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนลาน เอ สี่ นะครับโซนลาน เอ สี่ นี่ก็ ครับก็มีหนึ่งหลังเหมือนกันเมื่อคืน ร่มรื่นนะครับโอ้โหโซนนี้ร่มทั้งร่มทั้งโซนเลย โซน เอ สี่ เอ ห้า นี่ร่มทั้งโซนเลยนะครับเนี่ยไม่มีพื้นที่โดนแดดเลยเช้านี้ ยันเก้าโมงแล้วนะครับ สุดนะครับด้านขวาจริงๆตรงนี้ผมว่าน่าจะกางได้นะเต็นท์เล็กๆก็กางได้อย่างตรงนู้นบริเวณนู้นนะครับนั่นนะ ก็ยังกางได้อยู่หลังโซนสุดท้ายของฝั่ง B นะครับแล้วก็นี่ก็จะมีป้ายนะครับเอาไว้ให้ขึ้นไปถ่ายลงถ่ายรูปกันตัวอักษรไดคัตละลานตา นะครับอยู่สุดทางของลานกางเต็นท์นะครับผมโอเค ลานสุดท้ายนี่ก็คือเป็น เอ หก นะครับฝั่ง เอ หก นี่เริ่มมีมีแดดตรงนี้นิดหนึ่งแล้วนะครับ แต่ปลายปลายของลาน เอ หก นี่ก็ล่มล่มล่มลื่นเลย มาดูกันว่าสุดทางหินกรวดนี้เป็นอะไรก็เป็นลำธารนะครับมาเจอลำธารนั่นเองหน้าน้ำนี่คงน่าเล่นน่าดูแต่ตอนนี้แห้งนะครับผมแล้วก็จากที่ได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่นะครับคนที่ ดูแลทำความสะอาดที่นี่นะครับแล้วก็ถามสอบจากการสอบถามว่าเอพี่ป้าป้านะครับป้าป้าเป็นคนแถวนี้เลยใช่ไหมครับถ้าก่อนหน้าที่จะมีลานละลานตานี้ที่ยังไม่ทำลานกางเต็นท์ก็สอบถามป้าบอกว่าใช่เป็นคนพื้นเพอยู่ที่นี่เลยผมก็ถามว่าอากาศโดยรวมของที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับอากาศโดยรวมของที่นี่เป็นยังไงบ้างในตลอดช่วงช่วงทุกตลอดปีป้าบอกว่ากลางคืนอากาศดีตลอดนะครับถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนก็หลังจากอาทิตย์ตกไปแล้วก็โอเคเย็นๆสบายๆยิ่งตกดึกหรือเช้ามืดเนี่ยก็บางช่วงฤดูนี่คือหนาวเลยล่ะนะครับเพราะว่ามันโอบล้อมด้วยภูเขานะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยมันสามารถวิ่งไปที่เจ็ดคดได้นะครับโป่งก้อนเศร้าก็คือน้ำที่ลำธารด้านหลังด้านข้างลานเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นการรวมตัวของน้ำที่มาจากทางฝั่งเจ็ดคดกับน้ำที่มาจากทางน้ำตกโกรกอีดกเพราะนั้นหน้าน้ำนี่ที่นี่ตรงนี้โอ้โหน้ำมีน้ำให้เล่นให้ใช้ได้สนุกสนานกันแน่ๆนะครับเด็กๆต้องรอนะครับให้ถึงช่วงหน้าน้ำนี่ผมว่าคนเยอะแน่ๆที่นี่จองรับจองอย่างเดียวนะครับศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นี่ต้องจองนะครับไม่จองเต็มนะครับอย่า walk in เข้ามาเนาะ walk in เข้ามาไม่ได้กางแน่นอนนะครับผมโอเคก็ลานซ้ายขวานะครับเลือกกางโซนเอาได้เลยเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันต่อครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำชายนะครับผมก็จะมีจุดให้สูบบุหรี่นะครับขอความร่วมมือไม่สูบบุหรี่ในบริเวณลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำลักษณะห้องน้ำ ก็ทำความสะอาดอยู่บ่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เห็นแล้วก็ให้เปลี่ยนรองเท้า นะครับ ฝ่าฝืนปรับนะ <laughs> ให้เปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำนี่ครับห้องน้ำที่บอกว่าเป็นในลักษณะเป็นแบบโอเพนนะครับ โอเพนยังไงนี่ไงด้านบนเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเพนเลยนะครับ ลักษณะนี่ห้องหนึ่งห้องสองมีสองห้องเป็น shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม บิดเลือกน้ำร้อนน้ำเย็นอันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องอาบน้ำนะครับหนึ่งห้อง แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องห้องน้ำสุขาที่เป็นลักษณะเป็นชักโครกนะครับมีนี้สองห้อง นะครับผมสะอาดสะอ้านสะอาดมากๆนะครับ มีกระดาษทิชชู่ไว้ให้ใช้นะครับนี่มีเวร จุดตารางทำความสะอาด นะครับมีเวลานะครับ บอก แล้วก็นี้ก็เป็น อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับมีสองอ่างมีสบู่เหลวไว้ให้นะครับก็มีแท่นสำหรับวางอุปกรณ์ที่จะมาอาบน้ำกันนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นโถปัสสาวะของผู้ชายนะครับจะอยู่ด้านหลังของอาคารห้องน้ำแล้วก็มีกระจก ตรงนี้มีพร้อมไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับนี่คือฝั่งห้องน้ำชายนะห้องน้ำหญิงก็เหมือนกันนะครับตรงนี้เราไม่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่าไม่ไม่ได้ พาไปดูก็ร่มรื่นนะครับบรรยากาศรอบๆนี่คือ หันหลังจากห้องน้ำมองออกไปก็จะเป็นโซนเป็นเป็นลาน บี เนาะห้องน้ำเนี่ยอยู่หลังลาน บี นะครับผมห้องน้ำจะอยู่หลังลาน บี ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของอ่างล้างจานนะครับเดี๋ยวพี่หน่อยกำลังล้างจานอยู่เราเตรียมที่จะเก็บของกันแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังของอ่างล้างจานก็จะเป็นถังขยะนะครับก็รณรงค์ให้แยกขยะกันด้วยนะครับผมอ่างล้างจานก็มีทั้งหมดสองอ่างสองฝั่งนะครับแต่ว่ามีหัวก๊อกน้ำก็มีหกหัวนะครับฝั่งละสามนะครับใหญ่โตนะครับ นี่ก็จะเป็น จุดพ่วงปลั๊กไฟนะครับผมจุดพ่วงปลั๊กไฟก็ นำปลั๊กมาตรฐานมานะครับ มีแบบนี้ทั่วบริเวณเลยนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ตามโคนกอไผ่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับมีเต็มมีทั่วบริเวณลานเลยนะครับผม แล้วก็เช้านี้หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็จะทยอยเก็บของกลับกันแล้วนะครับผม
ใหญ่อะเขาเอาไว้เอาลมออก
นี่ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆแคมป์เรานะครับ เช้านี้ ก็หลังจากที่เราได้ไปเดินดูบริเวณรอบๆของลานมาแล้วนะครับก็เช้านี้เราก็กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเก็บข้าวของ กลับกันแล้วนะครับเป็นทริป สั้นๆสองวันหนึ่งคืนของเราอีกหนึ่งทริปนะครับผมก็ภาพรวมนะครับของละลานตาก็ถือว่าเป็นลานที่ดีมากๆนะครับห้าดาวเลยนะครับบอกเลยว่าห้าดาว ก็มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับลานสวยนะครับร่มรื่นนะครับต้นไม้เยอะร่มทั้งวันเลยเนี่ยผมเก็บวันนี้ไม่เหนื่อยเลยนะครับปกติไปลานกลางเต็นท์นะโอ้โหตอนเก็บนี่จะแดดร้อนเก็บไปหลบแดดไปนะครับแต่ที่นี่ร่ม นะครับมีพื้นที่บริเวณร่มเงาที่เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ ห้องน้ำห้องท่าสะอาดนะครับมีการบริหารจัดการที่ดี นะครับผมก็ ยังไงก็ลอง มากันดูนะครับผมที่ลานละลานตาแคมปิ้งนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวเก็บของก่อน
นั่งข้างหนูเลยไหม
เออ มีที่ว่าง
โอเค อ่ะ เอายังเอายัง
อืม
ใคร
ไปไหนข้างอ่ะโอเค
วันนี้นั่งข้างเมย์เนี่ย
นั่ง นั่งด้วยกัน อืม
เบียดเลย
เยี่ยมไหม
ขยับมาอีกเออเมย์ขยับได้อีกเออ
โอเคครับก็ เก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพวกเราวันนี้ก็ทริปสองวันหนึ่งคืนที่ลานกลางเต็นท์ละลานตาแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ก็พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ เออ
<laughs>